ท่านหลวงปู่พุทธโชติครับขออนุญาต กราบเรียนท่านช่วยเมตตาอธิบายเรื่องภูลังกาหรือตำนานของภูลังกาให้ทราบหน่อยครับ
ครับ ตำนานภูลังกาเนี่ยก็คือ เป็นสถานที่ กำเนิดของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ หนึ่งว่าเมื่อโลก สลาย แล้วก็มันมียอดเขาที่สูงที่สุด เพื่อจะให้กำเนิดพระธรกัปใหม่ พรหมบิดรกับพรหมมารดาเนี่ยก็คือแม่อภัสราพรหม เหาะเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลกนี่พรหมบิดรเข้ามาไม่ได้ ได้แต่แม่
ครับ
แม่ก็แปลงเป็นกาขาว
อื
แปลงกาขาวมาไข่เอาไว้
ม ครับ
ห้าฟอง
ครับ
แล้วก็ ภาษาอีสานมาบล็อกออกมาเป็นพระเจ้าห้าพระองค์ว่างั้นเถอะไข่นะแล้วทีนี้ก็เป็นพระพุทธเจ้ากุกุสันโธพระพุทธเจ้าโกนาคมโนพระเจ้ากัสสปะ
ครับ อื มครับ ครับ
พระเจ้าโคตมะพระศรีอเมตไตโย หรือว่าอยู่ ภูลังกาหรือกัปปนาคีรี กัปปนะก็ว่าดอยของกา
ครับ
หางกาเนี่ยทีนี้เวลาพระท่านได้รับผ้ากาสาวพัสก็เรียกว่า ผ้ากาสาวพัสนี่ก็คือผ้าจากแม่
อืม
ให้ก็คือเขาจะยกเวลากฐินเนี่ย
ครับ
จะห้อยผ้าไว้ที่สูงแล้วก็หล่นลงมาจากหน้าผากา
อื
อันนี้
ม
คือตำนานภูลังกาภูลังกาก็อยู่ในประเทศไทยอยู่ในอีสานอยู่บึงกาฬ
ครับ
แต่ก่อนนี้ยังไม่ได้แยกบึงกาฬก็เป็นนครพนม แต่ว่านครพนมนี่ภูลังกาก็คือกัปปนคีรีก็คือ ธาตุพนม
อื
เพราะฉะนั้น
ม
มันก็มีตำนานอุลังคธาตุแหละว่า พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ก็จะต้องมานำพระอุลังคธาตุมาไว้ ที่เดียวกันนี้
อืม
ต่อไปองค์ห้าก็จะนำพระอุลังคธาตุมาไว้ที่กัปปนคีรี
ครับ
คำว่าเขตของกัปปนคีรีเนี่ยมันก็คือในเขตรัศมี100 กิโลเมตรจากภูลังกาเป็นเมืองมนุษย์เนี่ย
ครับ
แต่ตำนานนิทานภูลังกาก็อีกแบบหนึ่งเนี่ย ภูลังกาก็เป็นสถานที่ ที่ เราเคยไป ปฏิบัติแล้วก็ไปอธิษฐาน
ครับ
แล้วก็ไปรู้เรื่องราวของพญานาคก่อนที่จะมีกระแสพญานาคบึงโขงหลงนี่นะ
อืม
เมื่อนานมาแล้วเมื่อเกือบ บวชใหม่ๆเลยแล้วก็ไปปฏิบัติที่ถ้ำ
ครับ
ที่เจดีย์หลังเจดีย์เต่าของที่หลวงพ่อสมชายไปสร้างนั่นแหละ
ครับสม
มันจะมีเทิบหินมีถ้ำมีชะเง้อมผาเยอะเยอะมากสมัยก่อนก็จะมีฤาษีไปหายา
ครับ
อายุวัฒนะ ยาสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะไปเจอกันแล้วก็ไปปักกฎธุดงค์นั่น
ครับ
ก็ได้รู้เรื่องราว ของแม่ยักษ์
อืม
เมืองภูลังกามันมีมิติอันหนึ่งก็คือเมืองเป็นเมืองยักษ์
ครับ
เมืองยักษ์ หนึ่งมีเมืองยักษ์มีตำนานพญานาคที่ ไปแปลงกาย ไปครองเมืองบาดาล
ครับ
ไปรักลูกสาว พญานาค
ครับ
ยักษ์ไปรักลูกสาวพญานาคก็เอาแก้วมณีโชติของเมืองยักษ์เนี่ย ที่ใช้หายตัวใช้ล่องหนใช้เป็นมิติอื่นนะแก้วมณีโชติก็
ครับ ครับ
อันนี้เป็นตำนานโบราณมากๆเลยนะ
ครับ
แล้วก็แปลงกายไปเป็นยักษ์เอ้ยเป็นนาค
ครับ
แล้วก็ไปแต่งงานกับลูกสาวพญานาค
ครับ
แล้วก็เสร็จปุ๊บถึงเวลา เมืองบาดาลเนี่ยพญานาคก็จะอายุสั้นกว่ายักษ์ ก็ตายก่อน เมียลูกเมียก็ตายกันหมดก็เบื่อก็เลยกลับขึ้นมาเมืองยักษ์มาให้ ตุลาการของยักษ์นี่พิพากษาที่ขโมยของดีไป
อืม
เพื่อความรักนะ
ครับ
มันเป็นตำนานถ้าเล่าละเอียดเนี่ยมันยาวเป็นโหเป็นมหากาพย์เลย
อืม
แล้วก็ถูกตัด เศียร เศียรก็เลยกลายเป็นหัวพญานาค
อืม
แล้วก็มีทั้งหมดอะถ้านั้นคือจะมีทั้งหมด9เศียร
ครับ
ยักษ์ตอนนั้นนะ
อืม
อะไร
เสียงของยักษ์นั่นเหรอครับ
เศียรของยักษ์9เศียรเนี่ยก็จะค้นเจอแล้วก็ภูเขาทั้งลูกก็เป็นเกล็ดงูอย่างเงี้ย
อืม
สมัยก่อนนี่เราไปปฏิบัติเนี่ยมันจะ มีลานหินอยู่อันหนึ่ง ลานหินอันนั้นน่ะ ช่วงวันนั้นน่ะก็เกิดฝนตกหนัก ฝนตกหนักเนี่ย หินกลางวันเนี่ยมันร้อน
ครับ
พอฝนตกหนักตอนกลางคืน มันก็เกิดเป็นไอน้ำ
ครับ
พอเกิดเป็นไอน้ำนี่ เราเป็นพระธุดงค์ก็เป็นปักกลดแล้วก็ไปนั่งอยู่บน อยู่ต้นไม้
ครับ
อยู่ต้นไม้มองลงมาเนี่ยเหมือนกับว่ามันมีอักขระลอยขึ้นมาเหมือนหนังจีนเหมือนซีจีนะถ้าเคยดูหนังจีนนะ
ครับ ครับ
มันจะเป็นลานที่ข้างจีนรอยพระบาท เป็นลานหินเนี่ยเป็นอักขระเลย
ครับ
ขึ้นมาแล้วก็แปลกใจว่าเอ๊ะเรามาเจออะไรอีกในชีวิตหนึ่งเนี่ยคือเราก็จะเจออะไรที่ อัศจรรย์สำหรับเราที่สุดละ
ครับ
ก็คือการเจออักขระจากไอ้น้ำเนี่ยลอยลงมาเหมือนสี เหมือน สีสะท้อนแสงเพราะว่ามันเป็นตัวหนังสือที่เป็นไอ้น้ำลอยขึ้นมาตอนดวงจันทร์แสงจันทร์
ครับ
มันจะเป็นเหมือนควันความร้อนของพอเราอธิบายก็คือควันความร้อนจากภูเขาเนาะ
ครับ
จากหินที่เป็นแผ่นใหญ่ที่สุดอะเพราะมันเป็นลานหินนะเราปรากฏแล้วก็มีต้นไม้เล็กๆแล้วก็นั่งผูกเปภาวนาอยู่ก็
อืม
มองผ่านเปก็พระอาจารย์ชอบผูกเปนอนเพราะว่าหนึ่ง
ครับ
ป้องกันงู
อืม
ป้องกันสัตว์มีพิษแล้วก็ลอยขึ้นมานี่
ครับ
เรื่องนี้เคยเล่าให้คนมีญาณสมัยก่อนคนมีญาณทั้งหลายเข้ามาปฏิบัติที่นี่ ที่ลานธรรมสิริสมัยก่อนยังไม่มีอะไรเลยเอาเต็นท์มากางนอนกัน
ครับ
พวกจากหนังสือพวกจากพวกญาณทิพย์พวกอะไรเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่ที่ยังไม่มี
ครับ
อินเทอร์เน็ตสมัยก่อนคนก็จะมาอย่างเงี้ย
ครับ
มาเปิดญาณมาศึกษาเรื่องกายธาตุเรื่องพวกนี้เราเคยเล่าให้เขาฟังครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วครั้งที่สองก็คือมาเล่าให้พี่โจนี่แหละ ก็คือทำให้เราเป็นอัศจรรย์ในชีวิตพระมากขึ้น
อืม
ถึงขนาดว่า มุ่งมั่นแล้วมุ่งมั่นก่อนที่จะ
อืม
ไปถวายบวชตลอดชีวิตได้เจอเรื่องอัศจรรย์นี่แหละ
อื ม อ๋อคือชีวิตนี่เจอประสบการณ์จากพวกนี้มาก่อน
ใช่ใช่เจอจากสัจจะบวช
เห็นความอัศจรรย์จากการประพฤติปฏิบัติ 15 วัน
เพราะว่าเอาปืนไปยิงเหรียญปู่หลวงปู่15 วันใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วที่พอไปเจอเหตุการณ์นี้ทำให้มั่นใจว่า
อื
จะศึกษาพระธรรมของพระพุทธเจ้าไป
ม
แต่ จะไม่ได้มาบวชมาเล่นๆแล้วทีเนี้ย
อ๋อคือตั้งใจแบบ
อาจจะจัดเต็มคือตั้งใจก็คือว่าได้ไปกราบถวายสัจจะบวชตลอดชีวิตกับองค์หลวงปู่พิชัย
ถวาย พรหมจรรย์และ
ที่โคกตูม
ครับ
สายถ้ำกระบอก หลังจากนั้นเดือนหนึ่งท่านก็ละสังขาร
อืม อืม
เพราะว่าสายของเราก็จะมีพระที่ถวายสัจจะต่อเนื่องกัน
ครับผม
นั่นแหละ
ขออนุญาตแทรกตอนที่ท่านพระหลวงปู่พุทธโชตินี่ขึ้นไป
มันเป็นอย่างนั้น
บำเพ็ญบนภูลังกาแล้วที่มันมีตัวอักขระขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอักขระอะไรครับ
เป็นอักขระ เป็นเหมือนมันเหมือนหนัง เขาเรียกว่าทำสำหรับเราก็คืออักขระพญานาค
อื
เพราะหินน่ะมันเลื้อยเป็นงูเลยนะเพราะว่ามันจะเป็นหินแผ่นใหญ่ๆ
ม ครับผม ครับ
แล้วที่มันจะเป็น ร่องน้ำแต่ร่องน้ำมันจะเป็นเหมือนหนังสือจีนนะมันจะเป็นแถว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 
ครับ อื ม
เป็นระเบียบดีมาก
ครับผม
พอน้ำมันขังเต็มหมดปุ๊บไอความร้อนของหินนี่มันก็ระเหิดใช่ไหม
ครับ
มันกลายเป็นไอน้ำแสงดวงจันทร์ส่องลงมาปุ๊บแล้วเราก็เจอปรากฏการณ์ที่เราทำให้แบบเหมือนมันมีแสงออร่า
อืม ครับ ครับ
ลอยเป็นอักขระเป็นเส้นๆเลย
อื
เหมือนคัมภีร์จีน
ม ครับ
แต่ทีนี้เราก็กำหนดจิตดูก็กลายเป็นคาถาเป็นเรื่องราว ของเมืองยักษ์ภูลังกา
อืม
เรื่องราวที่เล่าให้ฟังนี่แหละ
ครับ
ที่เรื่องราวของแก้วมณีโชติที่เมืองยักษ์
อืม
เมืองยักษ์ ประธานหรือว่าเจ้าเมืองก็คือพ่อยักษ์วาสุกี
ครับ
ยักษ์วาสุกีก็คือ ถ้าจะว่าตามไปแล้วก็คือจะเป็นพระพุทธบิดาของพระพุทธเจ้า อริยเมตไตร
อื
แล้วก็แม่ยักษ์กับมูจีก็ภาษาอีสานว่ายักษ์ขมูขี
อ๋อครับ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
ตำนานแก้วมณีโชติ
ครับ
ที่หายไป จากเมืองยักษ์เพราะว่าไปอยู่เมืองบาดาลก็ทำให้พญานาคที่บาดาลนี่มีอิทธิฤทธิ์
อ๋อ
ได้เป็นเจ้าเมืองบาดาลเพราะลูกเขย
อืม
เอา คล้ายๆว่าลูกเขยได้ขีปนาวุธนิวเคลียร์
อืม
อันนี้คือเนี่ย มันเป็นนิทานมันเป็นตำนานมันเป็นเรื่องเล่าด้วย
ครับแต่ในนิมิตที่หลวงปู่พุทธโชติได้ไปสัมผัสเนี่ยแก้วตัวนี้แก้วมณีโชติเนี่ยยัง
แก้วมณีโชติก็เป็นแท่งคล้ายๆคล้ายๆสีคล้ายๆโอปอเจ็ดสีนะ
ครับ
แล้วก็มันจะมีแสงคล้ายๆเวลาเราดูหนัง สมัยเด็กๆเราชอบดูหนังหายตัวล่องหนอะไรเงี้ย
ครับ
หรือว่าเราก็มานั่งคิดหรือว่าประสบการณ์เรามันชอบพวกนี้มากเกินไปหรือเปล่าอะไรแต่ว่านั่งคิดมันในขณะจิตแบบนั้นอ่ะ
ครับ
ทำให้เห็นว่าแก้วมณีโชติที่เมืองมันเริ่มต้นจาก ภูลังกา
ครับ
แล้วก็แก้วมณีโชติก็คือแก้วสารพัดนึก
อืม
แก้วสารพัดนึกเนี่ยในมีในบาลีของพระพุทธเจ้า เรบทให้พรยถาสพพีใช่ไหม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นนี่แก้วมณีโชติก็คือเป็นลูกเป็นแก้ว ที่เท้าแก้ว เมืองยักษ์เนี่ยลูกของพญายักษ์เนี่ย นำไปถวายแก่พ่อตา
ครับ
ศรีสุโธอะไรประมาณนี้นะแล้วก็แก้วนั้นก็ทำให้เรืองแสง
อืม
หายตัวไปแปลงร่างเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วลักษณะแก้วเป็นลูกกลมๆไหมครับ
เป็นแท่งหกเหลี่ยม
โอ้เป็นแท่งหกเหลี่ยม
เป็นแท่งหกเหลี่ยม
ใหญ่ใหญ่ประมาณไหนครับ
ก็คนเดินเข้าไปได้
โอ้ในแก้วนั้นนะครับ
เป็นแก้วมันก็เหมือนกับเราไปหายตัวเหมือนกับเราจำลอง เจดีย์พระเจ้าห้าพระองค์ข้างบนเนี่ยเป็นรูปเนี่ย
อื
มันเป็นแท่ง
ม ครับ
ครับ
แล้วไอ้ถ้ามองในนิมิตไอ้แก้ว
มีลูกมุม
มณีโชตินี่ตอนนี้อยู่ในเมืองบาดาลใช่ไหมครับ
อยู่เมืองบาดาล
อืม
อยู่เมืองบาดาล
โอ้แสดงว่าคนทั่วไปนี่ไม่มีโอกาสได้เจอถ้าไม่มี
เกิดมา ไม่ก็อย่างนี้ไงพอไปอยู่เมืองบาดาลเนี่ย พญานาคทั้งหลายเขาก็จะสะสมใครเกิดมาเกิดสร้างบารมีเขาก็จะสะสมพระที่เป็นแก้วทีนี้
ครับ
อย่างเช่นพระแก้วมรกตพระแก้วบุษราคัมพระแก้วแดง
อืม
พระแก้วมีทั้งหมดหลายองค์มากในอุบลก็มีตำนานพระแก้วนะพระนิน
ครับ อื ม
พระหยก พระมณีนินพระแก้วมีหลายมากเลย
ครับ
ในตำนานพระแก้วอีกช็อตหนึ่งนะทีนี้พญานาคที่ขึ้นมาสร้างบารมีบางท่านก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วมาบวชเป็นภิกษุ
อืม ครับ
ไปบวชเป็นภิกษุแล้วก็ไปตามหา หาสมบัติเก่าเจ้าของก็ได้แก้วสีฟ้าแก้วโกเมนอะไรเงี้ยพระแก้วโกเมนแล้วแต่ภิกษุรูปนั้นเคยมีบุญสัมพันธ์
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นพวกที่เคยแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นพระภิกษุสายหน้า
อื
สร้างบารมี
ม
พระภิกษุเนี่ยจะมีสองสาย
ครับ
มีสายพุทธภูมิ
ครับ
พระโพธิสัตว์
ครับ
แล้วถ้าเป็นแยกออกมาเป็นสายย่อยก็คือสายนาคสายครุฑ
อืม
สายยักษ์ พวกสายยักษ์ก็จะสร้างท้าวเวสสุวรรณใหญ่ๆในวัด
อืม อ๋อครับ
พวกสายครุฑก็จะสร้างพญาครุฑ
อืม
เป็นเขาเรียกว่าเป็น signature ของวัด
ครับ
พวกนาคก็จะสร้างพญานาคใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพาคนไปรักพญานาคอย่างเงี้ยพาคนไปลุ่มหลงในความรักอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แต่ว่าทีนี้เราจะต้องข้ามสิ่งเหล่านี้ให้ได้เพราะจริงๆก็คือแม่ธาตุในกายเราแต่อันนั้นคือมองว่ามันเป็นอัตลักษณ์
ครับ
เป็นลักษณะนิสัยของพระคุณเจ้าแต่ละองค์ที่ชอบ ในสิ่งที่ในบารมีต่างๆไม่เหมือนกัน
ครับ
บางท่านก็เป็นปัญญา เป็นผู้ได้ปัญญาอย่างเดียว
ครับ
บางท่านก็เป็นผู้ได้ฤทธิ์ใช่ไหม
ครับ
บางท่านก็ได้ทั้งปัญญาได้ทั้งฤทธิ์อย่างเงี้ย
ครับ
บางใครได้มากที่สุดก็คือใกล้เคียงพระพุทธเจ้าที่สุดก็คือ อภิมหาโพธิสัตว์ละ
อื
นั่นแหละเป็นแบบนั้นแต่เรื่องราวของท้าวแก้วมณีโชตินางมณีแดงของลูกยักษ์ขมูขีลูกยักษ์วาสุกีของปุรังกา
ม ครับ ครับ
เพราะนั้นก็ทำให้เมืองยักษ์เนี่ย ค่อยๆหายไป
อืม
เพราะว่ายักษ์เนี่ยไม่สามารถแปลงกายไปจับมนุษย์ได้มนุษย์ก็
โอ้
ประชากร citizen มนุษย์ก็เกิดขึ้นมากขึ้นอย่างนี้
อืม
พอเป็นอย่างนี้ ยักษ์ก็สิ้นสูญพันธุ์ไปอยู่ในโลกอื่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้อยู่ในมิติอื่นเลย
ในมองอีกแบบหนึ่งก็คือภูลังกาเป็นมิติของยักษ์
อืม
แล้วก็ เราก็ไม่เชื่อเรื่องนี้แล้วก็ไปพิสูจน์กำแพงยักษ์ที่บ้าน
ครับ
โยม แม่เพชรสมรที่ ฝั่งสปป.ลาว
ครับ
ท่านเป็นมหาเศรษฐีของเมืองคำม่วนนั้น
ครับ
อันนี้ขอโทษที่เอ่ยนามแต่ว่าด้วยความที่เราอยากรู้เรื่องยักษ์
อืมครับ
ก็ไปเห็นกำแพงแล้วก็ไปเห็น ก่อนหินสามวาฬจะดังก็คือกระบองยักษ์นะ
อืม
หินสามวาฬมันคือกระบองยักษ์
โอ้ไอตัวปลาวาฬที่เขาไปไหนคนเที่ยวอ๋อ
นั่นแหละ มันก็เป็นปลาวาฬถ้านักธรณีวิทยาเนี่ย
ครับ
ก็มองว่าเป็นปลาวาฬ
อื
แต่ว่าปลาวาฬมันจะอยู่ในท้องทะเลใช่ไหมล่ะแต่จริงๆในมุมของพระพุทธศาสนาก็คือกระบองของยักษ์
ม ครับ ครับ
กระบองฮกลกซิ่วเนี่ยปลาวาฬเล็กปลาวาฬน้อยแบบนี้ถ้าเราปลาวาฬนี่ก็ต้อง
อืมอืม
แค่ปลาวาฬนี่ก็คือเป็นมงคล ชื่อมันเป็นมงคลก็คือเป็นปลาที่ใช้ทำอะไรก็ได้
อ๋อ อื ม อื
ปลาที่เราระลึกอดีต
ม ครับ
ปลาเห็นอดีตก็คือปลาอานนท์พลิกโลกเนี่ย
อืม
คำว่าปลาวาฬนะ
ครับ
วาระเนี่ยแปลว่าปลาที่รู้วาระ
ครับ
เพราะฉะนั้นความหมายของธรรม ในพระเจ้าเลียบโลกมันลึกมาก
ครับ
ไม่ใช่ว่าปลาวาฬทั่วไป
อืม
อย่างนี้ มันก็เป็นคิงออฟทะเลมันใหญ่สุด
ครับ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นแต่ว่าความหมายของนิทานอีสานก็คือ ยัง
ครับ
เนี่ยสมัยโลก เดิมก็คือว่าใครหิวข้าวใครไม่มีอะไรกินก็เอามีดเอาไปปาดเอายางมากิน
อื
ยางก็จะยังอยู่ในป่านั้น
ม ครับ
ยางก็คล้ายๆปลาวาฬเนี่ยนะ
ครับ
คนเข้าไปที่นี่พอโลกมัน เปลี่ยนละ
ครับ
มันยังก็ไม่ยังเพราะว่าคนเอามาขายหมดอย่างเงี้ย
ครับ
นี่นิทานต้นกำเนิดแม่น้ำยัง
อืม
บ้านพระอาจารย์ ลำน้ำยังที่มาเป็นลำน้ำลำพะยัง
อืม
ลำน้ำยังนี่คือเป็นเคสที่บอกว่าเวลาซุ่มใยเข็มเนี่ยนะให้ไปเอาทรายแม่น้ำยังมาสร้าง
ครับ
ถ้าเอามาสร้างบ้านปูนเนี่ย บ้านก็ไม่ถูกธนาคารยึดนะ จะขายก็ยากแล้วทีนี้
อืม ครับ
เพราะมันยัง
อืม
มันรอดจากการถูกยึดถูกอะไรเงี้ย
มันรอด อืม
ถ้าสร้างเป็นพระก็เหลือ
โอ
มันไม่ถูกทำลายด้วยภัย
้
นอกศาสนาเนี่ยมันก็จะอย่าง
ครับ
อาจจะปีกตาเห็นเคยเห็นที่วัดฟางแตก
ครับ
ที่ RPG ที่เครื่องยิงระเบิดมาลงมาที่วัดไม่แตก
ครับ
7 ลูกอ่ะ
อื
สมัยนั้นก็คือมันเป็นเรื่องราว
ม
แล้วเราก็ชอบเรื่องพวกนี้
ครับ
แล้วที่จะมาสักมันก็จะมีอะไรที่เยอะแล้วแต่มันก็ลิงก์กันกับ ฝั่ง ดอยภูลังกานะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุให้พิสูจน์ว่าภูลังกามันมีชื่ออยู่สองแห่งก็คือภูลังกาที่เชียงราย
ครับพะเยา
กับภูลังกาที่นี่แต่ในภูลังกาที่เชียงรายมันไม่มีหินใหญ่มันไม่มีหีบสมบัติ
ครับ อื
ตรงหีบสมบัติก็วัดท่านพระอาจารย์เดชใช่ไหม
ม ครับ
เป็นหีบสมบัติใหญ่แล้วก็จะมีหลืบหินที่เป็นร่องพญานาค
ครับ
ที่อีกวัดหนึ่งก็จะมีปั้นพญานาคจำชื่อวัดท่านไม่ได้แต่ว่าท่านเคยเจอกันอยู่ที่พระธาตุพนม
อืม
ที่ห้องแหบห้วยหินแหบอะไรจำได้แล้ว
ครับ
ห้วยหินแหบนั่นนะข้างบนก็จะเป็นตาน้ำ
อืม ครับ
เคยไป ผู้มีญาณทั้งหลาย ผู้ที่ได้ตาทิพย์
ครับ
ไปพิสูจน์พวกเขา ลูกหลานนี่แหละ
อืม ครับ
พวกนี้จะไม่เอ่ยนามเนาะเพราะเขาได้ตาทิพย์เราก็บอกว่าพวกมึงได้ตาทิพย์จริงหรือเปล่าวะ
ครับ
ถ้ามึงได้ตาทิพย์จริงๆเนี่ยมึงต้องไปหาตาน้ำตาน้ำผุดที่ภูลังกาให้เจอเว้ย
อืม ครับ
มันจะมีตาต้นน้ำอยู่นะ
ครับ
ดังนั้นก็คือเป็นที่ว่าสมัยก่อนเราก็ชอบพาลูกศิษย์ไปลองของ ไปลองยานอะ
ครับ
ลองพวกคนมีญาณมีอภิญญามันก็จะ พอได้ใหม่ๆพวกนี้มันก็จะบ้าพลัง
ครับ
เฮ้ยไปลองตรงนั้นตรงนี้หลวงปู่พาผมไปนั่นนี่นู่นอย่างเงี้ย ถ้าไปเห็นจริงๆถึงจะเชื่อนะ
ครับ
เขาเรียกว่าการพิสูจน์อุปทานขันธ์บางคนคิดว่าเจ้าของเป็นเจ้าเมืองอันนั้นอันนี้ต้องมีอ c เซสซอรี่ต้องมีแหวนมีกำไล มีหลายๆคน
ครับ
เขาเป็นเจ้าเมือง ในอดีตอันยิ่งใหญ่
อื
แล้วทีนี้เขาบอกว่า
ม
ความเป็นเจ้าเมืองของเธอสมบัติเก่าที่ฝังดินไว้มีอะไรบ้างเราก็จะถามแบบนี้
ครับ
มีทองสำริดผมเกิดในยุคสำริดชาตินั้นเป็นนั้นอย่างนี้
ครับ
นี่อย่างนู้นนะเขาก็จะเอามาให้เห็นนี่ เราก็ไปเช็คกับกรมวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเช็คคาร์บอน14ดูสิว่า
อืม ครับ
มันตรงกับยุคที่มันบอกเราหรือเปล่าว่าเราจะได้พาคนไปถ้ามันจริงเราก็จะพาคนไปไหว้
ครับ
ถ้าไม่จริงเราก็จะพาคนไป ไหว้เหมือนกันแต่อาจจะเอาอย่างอื่นไหว้อย่างเงี้ย
อืม
เราก็เป็นพระเกเร
ครับ
แต่ว่าไอ้ความเกเรนี้มันก็หายไปหลังจากที่เห็นธรรมะ
ครับ
ของพุทธองค์ได้ปฏิบัติ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติก็ทำให้ นักเรียนหัวไม้กลายเป็นพระได้
อืม
นั่นนะ
ครับตอนนี้ช่วงที่หลวงปู่พุทธโชติไปภาวนาอยู่ที่ ภูลังกาเนี่ยไปเห็นสัดส่วนของ
ครับ
ตัวตนของยักษ์เนี่ยกับมิติของพญานาคเนี่ยอันไหนเยอะกว่ากันครับ
มันเป็นเมืองทับซ้อนภูลังกาเป็นเมืองยักษ์หลังจากนั้นก็กลายเป็นเมืองนาคเพราะว่าท้าวแก้วมณีโชตินี่แหละ
เวียงวัง อ๋อครับ อ๋อ อืม
ขึ้นมาตัดสินตายนะ
ครับ
ขึ้นมาเพราะว่าเขาเป็นอมตะ
ครับ
พอความเป็นอมตะก็ขึ้นมาให้ตัดคอ
ครับ
ให้ยักษ์ตัดคอแล้วก็หัวก็กระเด็นไป เป็นหัวต่างๆในเมืองนั้นแล้วหลังจากนั้นก้อนหินทั้งหมดทั้งภูก็กลายเป็นเกล็ดพญานาค
อืม อื ม อืม
แล้วก็มัน ก็สิ้นยุคของยักษ์แล้วทีนี้
อ๋องั้นแสดงว่าไอ้ที่คนไป ไปไหว้ แถวภูลังกาต่างๆเนี่ย ที่เห็นเป็น คล้ายๆว่าเป็นหินคล้ายๆเกล็ดพญานาคเนี่ย
ครับ
อันนั้นมันจะเป็น หัวของยักษ์หรือว่าเป็น
เป็นเกล็ดทั้งลูกทั้งภูเขาเป็นเกล็ดหน้าหมดครับ
โอ้เป็นเกล็ดของนาค
ใช่ใช่ตรงข้างบนเป็นอัคระเป็นทางนั่นก็คือเส้นทางของอัคระของนาค
อืมโอ้ที่คนไปเที่ยวกันเยอะเนี่ยคือ
ครับ คือเกล็ดพญานาคคือเสียนพญานาค ตอนนี้เขาค้นพบได้ประมาณ5
เอ่อ
เสียนแล้วนะ
ครับอันนั้นไม่อันนั้นคือตัวพญานาคจริงๆที่เขาตายเขาเป็นฟอสซิลหรือเปล่าครับ
ที่จริง เป็น อันนั้นเราจะเอาวิทยาศาสตร์มาอธิบายพวกนี้ลำบากมันจะเข้ากันไม่ได้เลย
อื มเหรอครับ
แต่ว่าอันนั้นคืออันนี้คือความเชื่อเก่าก่อนที่มันจะมีวิทยาศาสตร์เกิดขึ้น
ครับ
เพราะว่ามันเกิดจากคำอธิษฐาน
ครับ
มันเกิดเพราะสิ่งเหล่านี้แล้วก็ทำให้ภูเขาลูกนี้เป็นอย่างนี้เหมือนเราเห็น คลื่นน้ำเวลาน้ำโขงลด
ครับ
เป็นท้องงู
อืม่
ที อำเภอสังคมนะ
ครับ
ที่เป็นอันซีนท่องเที่ยวเนี่ย เราขึ้นไปที่ผาตากเสื้อ
ครับ
แต่ว่าแต่ก่อนมันไม่ใช่ผาตากเสื้อเขาชื่อเดิมเขาคือผีตากเสื้อ
อืม
คือเขาไปมุดถ้ำดินเพียงออกมามอมแมมแล้วก็เอาผ้าไปตาก
ครับ
คนชาวบ้านก็เห็นเป็นผีไงพวกบังบดพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ผีตากเสื้อคือบังบด นะเป็น แล้วก็มองลงมาเห็นเกล็ดอย่างเงี้ยเหมือนกัน
อืม
เราจะอธิบายว่าอันนี้คือธรรมชาติของน้ำสร้าง
อืม
อันนั้นธรรมชาติของดินกับไฟสร้าง
ครับ
แต่สร้างออกมาแล้วเหมือนเกล็ดงู เขาเรียกว่าไออะไรไอหินที่มันแคลก
ครับ
ภาษาวิทยาศาสตร์เราไม่รู้แต่ว่าหินที่มันแคลกมันแตก
ครับ
หินทรายแล้วก็หินมหากัปก็อยู่ตรงนั้น
ครับ
หินมหากัปที่พระเจ้าบอกว่า พันปี
ครับ
พันปีนางฟ้าเอาผ้าขาวมาเช็ด
ครับ
หินเนี่ยหมดเสมอเท่ากับแผ่นดินมนุษย์เท่าไหร่นั่นแหละ
อื ม ครับ
กัปหนึ่ง
อืม
คือพันปีของเราเนี่ยเราก็เอาผ้าขาวมาเช็ด
ครับ
ทีหนึ่งเนี่ย
ครับ
โอ้แล้วมันเช็ดยังไงมันถึงจะเสมอเท่ากับ
อื ม
แผ่นดินมนุษย์
ครับ
กัปหนึ่งมันนานเนี่ย
อืมนานครับ
เพราะนั้นท่านพูดให้เรื่องของการอจินไตยเนาะ
ครับ
เรื่องเวลาเนี่ย
ครับตอนนี้ช่วงที่หลวงปู่พุทธโชติไปบำเพ็ญอยู่ที่ภูลังกาเนี่ยได้ไปเห็นภพชาติตัวเองเนี่ยเป็นอะไรครับ
อันนี้ไม่กล้าบอกยังไม่บอกแต่ว่า
อืม ขออนุญาตเล่าเป็นนิทานก็ได้ครับอันนี้
เป็น
เป็นนิทาน
ไป ก็เป็นเห็นว่าตัวเองคือไปปฏิบัติเนี่ย ตอนแรกตั้งใจว่าจะขึ้นไปถ่ายรูปกับลูกศิษย์ขึ้นไปถ่ายรูปรอยพระบาท
ครับ
เพื่อเราเป็นช่างภาพ
ครับ
เราก็ชอบเป็นช่างภาพมาบวชเนาะแล้วก็มีลูกศิษย์แบกกล้องไปให้เอากล้องตัวหนึ่งไปเพื่อที่จะถ่ายรูปรอยพระบาท
ครับ
มันจะมีรอยพระบาทมีตาพญานาค
ครับ
เป็นบ่อน้ำน้ำเต้าฤาษีเขาเรียกว่าเป็นตาน้ำเป็นแอ่งน้ำเป็นแอ่งน้ำเวลาแล้งเนี่ยมันก็จะแห้งแล้งแล้วก็มีน้ำขังอยู่แล้วก็เวลาแสงดวงจันทร์ส่องลงมาก็จะเป็นเหมือนดวงตาอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะมีอยู่หลายจุดอยู่ตรงภูลังกา
ครับ
แล้วก็ครูบาอาจารย์ก็จะชอบให้ไปค้นหายาสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จะชอบพวกแนวนี้ แล้วก็ ก็ได้เห็นเรื่องราวของ ท้าวแก้วมณีโชตินี่แหละ
อืม
อย่าเรียกว่าเราเป็นท้าวแก้วเลยนะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเขาให้เรามาเล่าตำนาน
ครับ
เรื่องภูลังกาพูดถึงนะถ้าเกิดว่าทำเป็นมหากาพย์หนังนะ
อืม ครับ
จะได้เป็นแบบเหมือนกับสมัยก่อนหนังอะไรอวตารหรือว่าสตาร์วอร์หรือหนังอะไรต่างๆนี่นะ
อื มครับ
ได้เป็น7 ภาค7 ตอนเลยนะ
โอ้งั้นขอคร่าวๆว่าอย่างท้าวแก้วมณีโชติเนี่ยเป็นมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรครับในอดีต
ก็เป็นลูกท้าววาสุกี
โอ
เป็นลูก้ชายหลาของยักษ์
อืม
แล้วทีนี้ไปรัก ไปเห็นลูกสาวพญานาคที่ขึ้นมาไหว้เจดีย์อะไรอย่างเงี้ย
อื
แล้วเขาก็เกิดความปฏิพัทธ์
ม ครับ
รักใคร่กันแต่ด้วยความต่างมิติ
อืม
ตัวเองก็เลย เอาแก้วมณีโชติแปลงกายไป
อืม
แปลงกายเป็นลูกไปแปลงกายเพื่อจะไปอยู่เมืองบาดาล
อ๋อ
แต่นี้พ่อตาก็บอกว่าเอ้ยเองมารักลูกสาวข้าเองก็ต้องเอาสมบัติถ้าเองรักจริงๆจะแต่งงานให้เลยแต่ว่าต้องเอาสมบัติเมืองของเองมา
ต้องการเสียสละ อื
ไอ้ลูกเขยนี่ก็
ม
ว่าที่ลูกเขยก็ไปเอาสมบัติล้ำค่าของเมืองยักษ์มา
ครับอืม
ก็คือแก้วมณีโชติ
อ
อันนี้เอาแก้วมณีโชติมานี่
ืม
จากยักษ์ไอ้จากเมืองนาคพ่อตาจากที่ อ่อนแอไปสู้รบกับใครก็ไม่ค่อยจะชนะอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ไม่มีอำนาจอ่ะ ก็มีอำนาจมากขึ้นเพราะลูกเขยก็เป็นยักษ์ปลอมอ่ะยักษ์แปลง
อื ม ครับ
ก็มีเหมือนกับได้ขีปนาวุธอ่ะ
ครับ
มีนิวเคลียร์เยอะถ้าเป็นมนุษย์อ่ะก็คือ
อืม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 
ได้นิวเคลียร์มาจากเมืองนึงเนี่ยเยอะ
ครับ
อันนี้นิทาน
ครับอนิทานโอ้นี่เข้าใจละโอ้นี่คือ ตำนานถึงได้ไปเจอเรื่องราวของ
ถึงเกิดบึงโขงหลงมันก็ตำนานมันก็จะเป็นอีกแบบสไตล์อย่างนี้นะ
อื ม อืม
เพราะฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกู่อื้อลือบึงโขงหลงอะไรพวกนั้นอ่ะคือตำนานมันก็
อืม
นิทานมันก็เกิดจาก ตำนาน
ครับ
เรื่องเก่า
ครับ
เล่าเรื่องเล่ากันมา
ครับ
ถ้าเกิดว่าประวัติศาสตร์ที่ก็มีความจริงสัก
โอ้
70% เรื่องแต่งสัก 30%
ครับ
แต่ถ้าเป็นตำนานก็เป็นเรื่องจริงสัก 30% เรื่องแต่งสัก
อืม
70%
ครับผม
แต่คือบางทีเนี่ยบางเรื่องมันก็จะมีอย่าง ถ้าขอนแก่นก็เรื่องพญาสินไซ
ครับ
พระอาจารย์ก็ชอบเพราะว่ามันจะมีโบสถ์โบสถ์หนึ่งที่โบสถ์ที่เขียนเรื่องราวของพญาสินไซ
ครับ
พญาสินไซกับพญา ศรีโหเนี่ยเป็นพี่น้องกัน
ครับ
ศรีโหก็คือพระศรีอเมตไตรนะ
อื
สินไซก็คือพระโคตมะ
ม อ
อย่างเงี้ย
ืม
ก็จะประมาณเนี้ย
ครับผม
มันจะมีเรื่องราวคนอีสานก็จะฝากเรื่องในศาสนาไว้ไปเป็นนิทานแล้วก็เขียนไว้ใน
อืมอืม ครับ
ในโบสถ์ใน วิหารในศาลา เพราะนั้นมันไม่มีเรื่องราวที่จะบอกประชา ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีการจาร
ครับ
การอักษรขึ้นมา
ครับ
ดังนั้นเราเป็นคนที่ศึกษาพุทธศิลป์
ครับ
ศิลปะเราก็จะชอบพวกนี้เป็นหลัก
ครับ
อย่างเรื่องสินชัยนี่ก็ชอบมาก
อื
ถึงขนาดว่าเอ้ยทำไมขอนแก่นจะมีสังสินชัยอะไรเงี้ย
ม อื มครับผม
เขาก็ชวนทำเอกลักษณ์ของจังหวัดอยู่นะ
อืม
ขอนแก่นก็เราก็เดี๋ยวให้ถึงเวลาก่อนเนี่ยฉันจะทำสังให้
ครับ อื
สังสินชัยนะ
ม สังสินชัยอ๋อ
พญาสินชัย
ครับงั้นขออนุญาตอีกสักนิดนึงครับ
เนี่ยเดี๋ยวย้อนกลับภูลังกา
ครับ ขอตำนานของไอ้ปู่เรือครับเป็นใครยังไงครับ
อันนี้เราไม่ทราบจริงๆ
อ๋อ
แต่ว่าพอเมืองนาคเนี่ย
ครับ
พอเมืองนาค พอเมืองนาคมีปัญหาเนี่ยก็ตำนานปู่ลือก็จะเป็นเหมือนตำนานดอนสวรรค์
ครับ
ก็จะมีคำสาปมีคำอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือเป็นผู้ทรงฌานมาเล่าให้ชาวบ้านมาเล่าให้นักพัฒ
ครับ
นาสตอรี่ของจังหวัด
ครับ
จังหวัดนั้นมันจะต้องมีเอกลักษณ์อย่างนั้นอย่างนี้เพื่อเสริมให้เป็น
อืม
มูลค่าการท่องเที่ยว ของจังหวัดแต่บึงกาฬเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยปลูกยางพารา
ครับ อืม ใช่ครับ
เยอะมากแล้วก็เป็นดินแดนที่ ห่างจากหนองคายเยอะ
เยอะครับ
ก็เลยต้องแล้วก็จะมีจุดเด่นก็คือ
แยกจังหวัด
สะดือแม่น้ำโขง
ครับ
ที่อาหง
อ่าครับ
อันนั้นก็จะมีมิตินะ
ครับ
มีหินที่ทะลุมิติอยู่อันนึง
อื
ที่อาหงเนี่ยคือใครนักปฏิบัติเนี่ยเขาจะต้องไปทดลองตัวเองว่าหินทะลุมิติอะไรเงี้ยมันก็มีอะไรแปลกๆอยู่เพียงแต่ว่า
ม ครับ อืม
อย่าไป คือถ้าภาษาพระบอกว่า อย่าไปเสียเวลากับพวกนี้มากเลยลูกประมาณเนี้ยมันไกลนิพพานนะเธอมันทำให้เราลุ่มหลงไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม ครับ
นั่นแหละ